เดต กำแพงด้วยนะครับ
กำแพงไปในตัวด้วยนะคะ
พอดีหนูนาจะเอา ผลไม้ไปให้ช่างนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลโอ้ตั้งเสาได้เบิดเลย
ทำ
ตั้งเสาได้เบิดทุกเสาแล้ว
นี่ครับตั้งเสาแนวเสาตั้งยาวไปถึงโน่นเลยนะครับแนวเสา
สวัสดีค่ะ เป็นไดซ้ำๆบ่เมื่อยบ่แอว
มาซอย
ค่ะ เฮ็ดอิหยังกันอยู่เนาะฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ไปเอาอะไรมานะ
แม่มาให้แก้เมื่อยค่ะ
ผลไม้ครับผลไม้ เอาผลไม้มาส่ง
บ่ปอกก็ได้ไปปอกอยู่บ้านก็ได้
โอ้ย
แต่ว่าบักเงาะกิน
เขาบอกมีหรอกเขาบอกมีเวลา
บักเงาะกัดน้ำโลดเงาะ
มีเวลาค่ะเพราะที่เฮ็ดโอทีตก
โอ้พี่โอที่ฟองบ่
จ้ะ
จ้ามาเด้อมาเด้อ
จ้า ไปเอา ยกให้ทุกท่านเด้อ
โอ้เก่งนะทำแนวรั้วต่างระดับได้ สุดยอดเลย
ถือตะกร้าผลไม้มา
อุ้ยหนอ
มาเด้อมาเด้อแก้เมื่อย
เด้อ
ผมยังนึกไม่ออกว่าจะทำแนวรั้ว ต่างระดับยังไง เนี่ยโอ้ช่างก็ต้อง
อุ้ยหนอสับปะรดหนอ
ปรับลงมาปรับลงมาเรื่อย
อุ้ยหนอ
หลังบ้านเนาะ
เป็นขั้นบันไดเนาะ
อุ้ยหนอ
มาเอามาเน่
ทำแนวรั้วเป็นได้ขั้นบันไดเลย
สับปะรดเอามาทั้งลูก
นี่ครับ นี่ก็ มีช่างมียูทูบเบอร์นะครับช่วยกันนะครับทำเป็นทำ โครงเหล็กนะครับ
เงาะเอาไปเก็บเด้อกินซะก่อน
มัดโครงเหล็ก นะครับ
เด้อเฮ็ดฮอดหลังบ้านให้ปอกกันเลยตัวนี้
มัดโครงเหล็ก
เกือบเสร็จแล้วโอ้ยไม่มาเขาอยู่นี่กันจน
จบแล้ว
นู่นยาวไปถึงนู่น
เย็นก็เย็น
ไปวัดกัน
โอ้เสร็จไวมากเลยเนี่ยยาวไปถึงนู่นเลย
เสร็จไวเนาะโอ้เก่งมากๆเลยไวมาก จดกันกับที่พี่เสือทำไว้แล้ว ที่ลุงเสือทำไว้แล้ว
แสดงว่ายูทูบเบอร์ก็อาจจะเคยทำงานก่อสร้างมาก่อนใช่ไหม
ครั้งแรกในชีวิต
เหรอ
คนนี้ล่ะโอ้โห
นั่งคนนั้นก็เคยมา
น้องแอน
คุณเอกสวัสดีค่ะ
ร้อน อากาศร้อนนะไม่คนเปลี่ยนไปครับอากาศร้อน เหมือนพม่าเลย
มาแล้วยูทูบเบอร์คอยมาหัวเราะคอยแล้วพี่น้อง
เหมือนสาวพม่าเลยนะครับนึกว่าสาวพม่ามา
ใช้ธนาคารมาเหรอ
ใช่ค่ะ
ธนาคารกิจการร้อนน่ะเออ
นี่ครับก็
พี่เด่งมาแล้วพี่เด่งมาแล้ว
เป็นอะไรที่เป็นสีสันนะครับวันนี้นะครับ
พี่เด่งมาถ่ายคลิปแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้
เป็นอะไรที่เป็นสีสันมากเลย
ยูทูบเบอร์
คืนนี้เราอยากลุยกันทั้งคืนเลยค่ะ
ลุยอะไรครับ
คืนนี้ทำโอทีกัน
จะ เทคานให้เสร็จคืนนี้
อ๋อ
เทคัน
เพราะว่า เรามีหุ้นส่วนกับท่านเทพเทวดา
อ๋อ
เขาบอกว่า
ฝนน่าจะตก
ฝนพายุจะเข้า
ก็เลยต้องเร่ง
เขาบอกว่าจะเข้าพรุ่งนี้
ต้องเร่งทำเนี่ย
แต่ถ้าคืนนี้เราไม่ได้เทคาน เรามีสิทธิ์ที่จะเลื่อนไปอีก 2-3 วัน เพราะฉะนั้นคืนนี้เรามีการสนับสนุนจากพี่อ้อนะคะ
อืม อืมพี่อ้อวัน
มีสปอตไลท์
ค่ะ
โอ
ตั้งสปอตไลท์ตรง้นี้ค่ะ
สปอตไลท์ให้
มีการสนับสนุนจากของ FC
ครับ
ด้วยยาฉีดกันยุงด้วยค่ะ แล้วก็มีสนับสนุนเรื่องของกับข้าวด้วย
ทั้งยาทายาฉีด
เออ
โอ
เครื่องดื่ม
้
คืนนี้เราลุยกันเต็มที่ค่ะนะคะขอบคุณนะคะ
ถึงตีไหนถึงตีไหน
ต้องถามช่างว่าไม่น่าจะถึงประมาณสัก คุณช่างทัด ไม่เกิน ถ้าเราผสมปูนเองนี้คิดว่าประมาณกี่ทุ่ม
ไม่เกิน6 ทุ่ม
6 ทุ่ม
6 ทุ่มค่ะ
6 ทุ่มเสร็จ
6 ทุ่ม
จ้ะ
เดี๋ยวมาช่วย
พรุ่งนี้ก็ไม่
6 ทุ่มนะคะ
นะ
ต้องมาเลยนะคะ
พรุ่ง
เดี๋ยวมา
โอ้พรุ่งนี้ตื่นไหวไหมเนี่ย
นี้ลาหนึ่งวัน
ลาหนึ่งวัน
เดี๋ยวจะมาช่วย
พรุ่งนี้ทำงานปกตินะ
เดี๋ยวจะมาช่วย
จ้ะขอบคุณมาก
สืบ
ห้ามป่วยห้ามลาครับพรุ่งนี้
สืบโน่นนี่นั่น
ช่วยกันเนาะมาช่วยกันเนาะ
ห้ามป่วยห้ามลาจ้า
จ้ะจ้ะ
อืม
จ้า
จ้ะเพราะว่า
ขอบคุณมากที่บอกข่าว
คือวันนี้ถ้าใครได้ดูคลิปนะ
ค่ะ
เพราะว่าพี่ช่างตั้มแกเปิดใจเนาะ ถ้าใครได้ดูคลิปพวกเราที่เราลงคลิปไปแล้ว
อืม
ก็คือหนึ่ง ที่พวกเราทำเนี่ย ไม่มีการรับเหมาอะไรทั้งสิ้น
อืม
นะคะคือจ่ายแค่สองคนเนี่ยค่ะ ช่างทัดกับช่างซุน
ช่างท่าน ช่างทัดกับชุน
พี่ตั้ม ทำด้วยใจ
อืม
ช่วยลุงด้วยใจแอน Channel พี่เฟื่องบุญชู Channel ทำด้วยใจ
อืม
เพราะว่าแอนลุง
ไม่ได้ทำด้วยมือ
ไม่ ไปไม่ถูกแล้วครับพี่น้องตอนนี้มีมุกเข้ามา
โอเค ผมเห็นอยู่คลิปเมื่อเช้าโอเคเข้าใจละ
จ้ะ ก็คือ
เออ
แอนบอกลุงว่าแอนจะช่วยพี่ตั้มทำงานเนาะ
ครับ
ทำรั้วบ้านลุงจนกว่าจะ
ตั้งตัว
อืม
เสร็จเนาะ
ไม่ทัน
ครับ
นะคะก็เลยเราก็ไม่ได้รับค่าจ้างไม่ได้อะไรเด้อแอนมาทำด้วยใจจริงๆค่ะนะคะคือทำเหมือนกับ
ขอบคุณมากค่ะ
ทำช่วยทั้ง
อยากช่วยงานอยากช่วยงานลุงว่างั้น
ช่วยงานตลอดเลย
คืออยากให้เสร็จเนาะ
อยากให้เสร็จไว
อยากให้เสร็จไวอย่างนี้นะคะคือท่านใดจะมาช่วยก็ได้ค่ะยินดีต้อนรับพวกเราไม่ได้มีรายได้อะไรเลยนะไม่มีค่ะจ้ะแล้วก็เดี๋ยว
อืม
ชงพี่เสือทำไว้ตรงนั้นลุงเสือทำไว้ค่ะ พวกเราก็จะ
อ่า
ทำเพิ่มเติมต่อนะคะ ส่งเงินก็มาส่งเงินก็ไปเอาสองอ่ะฝากช่องด้วยนะคะเปิด channel โนเป็นเก้าสองพอหรือยังคะ ถ้าไม่พอสองอีกได้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทำยูทูบเบอร์หัวเราะกันได้นะขอบคุณมาก
โอเค
จะเป็นอย่างอื่นแล้ว อย่าเป็นยูทูบอย่างอื่นนะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้อง
เดี๋ยว
<laughs> จบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ <laughs> หัวเราะ
ยูทูบเบอร์ตลกแล้วค่ะพี่น้อง
พี่แอน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ
ผมถ่ายไปทางไหนกล้องพี่แอน
TC Channel
กล้องนี้
เอากล้องนี้เนาะ
ด้วยนะครับขอบคุณครับ
จ้า
อ๋อเยอะเหลือเกินเดี๋ยวนี้
จ้า
ว่ากล้อง